สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่ได้แจกมา สอง วันก็ขออภัยด้วยนะคะ เนื่องจาก ไม่ว่างจริงๆ ส่วนใครที่อยากรู้วิธีการหาเงินออนไลน์เพิ่มเติม ก็ช่วงนี้ยังไม่มีเวลาว่างหาเว็บหาแอปมาลง ก็ ดูอันเก่าก่อนก็ได้ค่ะ หรือ หรือ หรือดูช่องอื่นก่อนก็ได้นะ แล้วก็ เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวจะพยายามหาเว็บหาแอปมาลงให้เรื่อยๆละกัน แต่ว่าช่วงนี้ก็แจก Wallet ฟรีประจำวันไปก่อนนะคะ ใครที่อยากจะรับกิจกรรมรับเงินเข้า True Money Wallet แบบฟรีๆ ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องแนะนำเพื่อนก็ดูคลิปให้จบนะคะ จะได้เข้าใจ วันนี้การแจกก็เป็นการแจกแบบแอดไลน์เหมือนเดิม เป็นการแจกแบบโค้ดอั่งเปาเหมือนเดิม ใครยังรับไม่เป็นดูคลิปให้จบนะคะ โค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกในวันนี้คือคำนี้นะคะ ตุลาคม ส่วนเวลา เวลาที่จะสามารถใส่โค้ดอั่งเปาเพื่อรับ Wallet ฟรีในวันนี้ได้ก็คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาที ใครดูจบแล้วไปรอที่ไลน์ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้กดติดตามไว้ ใครมาช้ามาไม่ทันก็รอในวันพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้นนท์มีแจก Wallet ฟรีอีกวันหนึ่ง ส่วนวันถัดไปเดี๋ยวเรามารู้กันใน <laughs> เอาไว้ พรุ่งนี้แจก Wallet ฟรีเหมือนเดิม ส่วนวันถัดไปเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีนะคะ ว่าจะเป็นการแจกแบบไหนนะคะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึง กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ วิธีการใส่โค้ดอั่งเปารับ Wallet ฟรีนะคะ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่แอปไลน์ของเรา หลังจากนั้นให้มาตรงนี้นะคะ ที่เขาเขียนว่า หน้าหลัก เสร็จแล้วให้มารูปคนเครื่องหมายบวก ตรงนี้ พอในหน้านี้ให้เรากดที่คำว่าค้นหาที่เป็นแว่นขยายข้างบนตรงนี้ได้เลย ในการค้นหาเราจะค้นหาผ่าน ไอ ดี ไลน์ นะคะ ไอ ดี ที่จะใช้ในการค้นหาก็คือ แอท เจ็ดแปดเจ็ด เอ็กซ์ คิว แซด เอช เอ มีแอดนำหน้าด้วยนะ เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายด้านหลังเพื่อที่จะทำการค้นหา พอเราค้นหาเจอเราสามารถกดเพิ่มเพื่อนหรือสามารถกดแชทได้เลย ส่วนการรับนะคะ ให้เราดูคลิปให้จบ ถ้าคุณไม่ดูคลิปหรือดูคลิปไม่จบ คุณจะไม่รู้ว่าโค้ดอั่งเปาในวันนั้นคืออะไร แล้วเวลาที่จะสามารถใส่โค้ดอั่งเปาได้คืออะไร ส่วนใครที่เข้ามาแล้ว คือไม่พูดพร่ำทำเพลง ดูคลิปไม่จบ แล้วก็ ทักสวัสดีหรือกดสติกเกอร์มา อ่า อย่างนี้ ระบบจะส่งข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะคะว่าสาเหตุที่เราไม่ได้ลิงก์อั่งเปาเพราะอะไร ให้เราอ่านตรงนี้นิดนึง ส่วนใครที่ดูคลิปจบ โค้ดอั่งเปาได้ เวลาได้ เรามาใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ใส่โค้ดอั่งเปาเสร็จกดส่ง เดี๋ยวระบบจะส่งลิงก์อั่งเปาแบบนี้มาให้ นี่นะคะ อันนี้คือลิงก์อั่งเปาประจำวัน ส่วนการรับนะคะ ถ้าเรากดที่ลิงก์ไปแล้ว ถ้าใครยังรับไม่เป็นรายละเอียดด้านข้าง มีเขียนบอกไว้แล้วนะคะว่า วิธีการรับหลังจากที่เราได้ลิงก์อั่งเปาคืออะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ดูตามนี้แล้วก็สามารถกดรับได้เลย ใครที่ยังไม่เคยได้ก็ขอให้ได้นะคะ ส่วนใครที่ได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย ใครมาช้ามาไม่ทันรอในคลิปหน้าละกันนะคะ